All Star ก็ก็ก็จะเป็นการรวมกันของนักร้อง ที่เคยผ่านการประกวดมาแล้ว แปด ซีซั่นนะครับ เรียกว่าทางรายการก็ไปเชิญมาไปชวนมาน้องๆกลับมาเองด้วย
อืม
ก็เป็นการรวมหัวกะทิตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นแปดทุกคนทีเด็ดหมดครับ
บางคนนี้ก็คือไปเป็นศิลปินแล้วด้วยคือกลับมา
ใช่ใช่ครับ
ใช่
บางคนก็โด่งดังไปแล้วมีผลงานไปแล้วก็กลับมาอีก
ใช่ บางคนบางคนเป็นศิลปินไปแล้ว
อืม
หรือบางคน ก็กลายเป็นสาวไปแล้ว
เออ
ก็มีเธอไม่ประหลาดใจเหรอบางคนหันมาฮะ
ฮะใช่คนเดียวกันไหม
จากหนุ่มเป็นสาวไปแล้วอย่างนี้
เออ
แต่ว่าก็น่ารักเหมือนเดิม
แต่รวมๆ
ค่ะ
ประหลาดมากสิบปีหรือแปดปีเก้าปีไล่ปีทุกคนคนทุกคนกลับมาจะแบบดูดีอ่ะ
อืมอืม
อืมใช่ใช่
ดูดีแบบว่าดูแบบเฮ้ย
เฮ้ยแต่
จำไม่ได้เลย
แต่มันพลิกโผมากนะมันเป็นอะไรที่พลิกโผมากคือแบบ
อืม
เรานึกในใจนะทุกคนต้องแอบนึกในใจนะคนเป็นโค้ชว่า
อืม
ไอคนเนี้ยแม่งคราวที่แล้วแย่งกันแทบเป็นแทบตายแล้วแม่งเข้าไปอยู่แบบใกล้แชมป์มากเลยปีนี้มันจะมาเปล่าวะมาแล้วใครจะกดไหมหรือไม่กดหรือยังไงมันจะกลับมันจะเลือกฉันเปล่าวะหรือมันจะกลับไปอยู่ทีมมันหรือ
อืม อืม
อืม
ทีมเรา เฮ้ยถ้าทีมเราไม่เลือกเรา เราจะเสียใจไหมไปดูของจริงเลย
อืมเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นพูดว่าบางคนนี่มากลับมาแต่เราจำเสียงเขาไม่ได้ก็มีอย่างเงี้ยฮะ
เกณฑ์
เยอะ
เพราะว่าบางคนก็เปลี่ยนแบบเหมือนแบบ อยากทำอะไรใหม่ๆบ้างอยากจะอยากจะเซอร์ไพรส์เราบ้างอ้าวเซอร์ไพรส์ชีวิตชีวิตก็เซอร์ไพรส์กลับ
อ๋อว้าว
ปีนี้เกณฑ์เกณฑ์ในการเลือกค่ะ ด้วยความที่เออเป็น
อืม
All Star มันมันยากขึ้นสำหรับเราไหมคะหรือว่าเราตั้งโจทย์ให้มันสูงขึ้นสำหรับในการเลือกลูกทีม
มันยากไหมป๊อปยากไหม
คือจริงๆผมว่าสูงขึ้นนะพี่
อืม
เพราะว่าในในมาตรฐานปกติเนี่ยบางคนอ่ะเราหันได้เลยแต่ที่เนี่ยด้วยความที่
ค่ะ
สมมุติเรานั่งฟังไปสิบคนแล้วแบบโอ้โหเกณฑ์มันแบบ
อืม
คือเหมือนเหมือนเป็นแรงแบบแชมเปี้ยนลีกอ่ะ
อืม
เพราะนั้นทีมที่มาคือทีมที่รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเล่นยังไงเขาต้องมีวิธีการใช้ยังไง มันจะไม่ค่อยมีคนที่มาแบบ play safe เพราะฉะนั้นคนที่มา play safe ถึงแม้ไม่มีแผลอะไรเลยก็มีโอกาสที่คุณจะกลับบ้านสูง
อืมอย่างบางคนที่แบบว่าเป็นนักร้องเขาอาชีพไปแล้วแล้วเสียงเขาเอกลักษณ์มากแค่เอ่ยขึ้นมาแบบเราจำได้เลยว่าเป็นเขาเงี้ยพี่
เพราะฉะนั้น
อ่า
มันทำให้โค้ชกดดันไหมคะเพราะว่าเฮ้ยถ้าไม่เลือกน้องจะยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ต้องหันไหมถ้าไม่หันจะยังไง
ถ้าอย่างนั้นนะให้ถามอีนี่
อ่ะ เฮียยังไงฮะ
โหมันมีหลายรูปแบบอะจริงๆจริงๆที่ที่เรารู้สึกว่าในมาตรฐานของโค้ชคือถ้าดี จำได้หรือจำไม่ได้ก็จะกดหันมา เป็นอันดับแรกมันมันเป็นเป็นมาตรฐาน ซึ่งเราจะไม่มานั่งกักว่าแบบกูจำได้แล้วกูไม่เลือกมันดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีแต่มันก็มีหลายรูปแบบที่แบบ เราคือปีนี้เราเลือกได้น้อยด้วยนะ
อืม
สมมติทุกปีเราจะเลือกได้สิบห้าคนจาก ปีนี้พอเป็นหัวกะทิมา โควต้ามีคนละสิบ
อืม
โหน้อยมากน้อยก็คือแบบ ตายแล้ว มีคนในทีมตัวเองคนนึงคืออยากจะเฉลี่ยให้ทุกคนแล้วโดยเฉพาะก็ อยากเล่นเกมอยากได้คนดีๆก็อยากได้อยากได้ทีมตัวเองบ้างก็อยากได้คือมันมี
อืม
มันมีการบ้านให้ทำอยู่ในสมองเสมอคือทุกคนปีนี้ได้ใช้สมุดจดกันแบบว่าเพราะนั่งต้องนั่งคำนวณละ
อืม
คือเอายังไงดีวะเอายังไงดีวะคือมัน มันมันยากมันยากมันมันเป็นรอบรายที่ปกติจะเป็นรอบที่สนุกสนานเฮฮาแบบเฮฮาอย่างเดียวปีนี้มันคือรอบทำการบ้านเยอะมาก
คือคือหลายหลายคนบอกว่าอยากมาแก้มือแล้วในส่วนของโค้ชเองแบบอยากแก้มือกับคนไหนกับที่เราแบบว่าทำให้เขาแบบไม่ถึงฝั่งฝันอะไรอย่างเงี้ยมีมีในใจ
เอาเป็นว่าทุกคนที่มาเนี่ยคือคนที่ไม่ถึงฝั่งฝันทั้งหมดเพราะแชมป์คือคนที่ไม่ได้มา
อืม อ๋อ
นะครับฉะนั้นทุกคน มีแผลกันมา มารักษาแผลใจ
เออ
แล้วเราจะสร้างแผลใหม่
แต่แต่
เราจะสร้างแผลใหม่หรือเราจะปิด
อันนี้แน่นอนอีกสุดท้ายแล้วพันคนสมหวังคนเดียวอ่ะ
เออ
ก็ต้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนทุกคนมีแผลแล้วมาถึงแบบมาเจอศัลยแพทย์บอกช่วยเย็บปิดปากแผลให้สนิทเนียน
เออ
เวอะหวะแล้วก็บางทีตายคา
ได้คาเถียง
คือตายคาเตียงผ่าตัดเราบอกอ่ะเดี๋ยวก่อนพวกเรายังไม่ลงมืออะไรเลยนะอ้าวหัวใจวายตายแล้วเหรออะไรเขามีเซอร์ไพรส์สุด
อย่าง อย่างอย่างที่เฮียบอกมันไม่มีรอบปลายรอบไหนครั้งไหนมาก่อนตลอดสิบปีที่น้ำตาไหลกันตั้งแต่รอบปลายมีที่ไหน
ๆอันเนี้ย All Star เนี่ยเป็นเป็นการนอกจากน้ำตาไหลหน้าซาบซึ้งใจของพวกเราแล้วเนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบสะใจที่สุดเลยปกตินี่เขาจะเป็นเฮียแบบ ใครๆก็เลือกเขาโคตร proud เลยอะ
อืม
เวลาที่ใครๆเลือกเขาเขาจะ proud มากเขาจะเฮียมากแบบ
อืม
ใครๆก็เลือกกูโคตรเฮียเลย คราวนี้ใครๆก็ยังเลือกกูโคตรเพลียเลย ไปดูหน้ามัน เพลียเลยอีเฮียเขาเพลียมาก
อย่างพอหลายๆคนมีของอยู่แล้วเป็นนักร้องแบบมืออาชีพไปแล้วมันยากในการ manage ให้มาร่วมทีมนะคะ
ไม่เกี่ยวกับการ manage เลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับการงานเลย
อืม
รอบนี้เป็นการรักษาใจ กันแบบชุดใหญ่เลย
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดใครใครที่บอกว่าก้องสลัดไม่ไม่เคยแก่เลยเท่แบบเท่หล่อเท่ ซีซั่นนี้นะ บอกไว้ก่อนเลยนะ
ค่ะ
แต่งหน้าดู
เออ
อยู่บ้านแต่งหน้าเลยแต่งหน้าแต่งเต็มใส่ยกทรงเกงในไว้แต่งหน้าแล้วเสื้อผ้าไม่ต้องใส่
เออ
โคตรเซ็กซี่เลย มันจะมี moment ที่เขาแบบ บอกไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่เก้าอี้อยู่บนเวทีเนี้ยแล้วเขาก็ทำอะไรลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่เราบอกว่า โหตายแล้ว ไม่ได้รู้สึกว่า เสียวซ่าน
เออ
ขนาดนี้เลยคือมีความซ่านมากดีกว่าในช่วงนั้น
สาร
โคตรหล่อเลยแบบแต่งหน้าไว้เลยแต่งหน้าใส่
ค่ะ เออ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าไม่ต้องใส่
เออ
เรียซ่านมากอะไรนะ
โอ้โห ของผมมันเป็นทาง loser ผมผมมาแย่งผมมาแย่งแบบไม่มีหลังชนฝาไม่มีอะไรจะเสียเพราะฉะนั้นผ้มใช้ทุกอย่าง
โอ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทีเด็ดทีเด็ดอยู่ในทีมเขาเยอะมาก ทีเด็ด
อีนี่
เดี๋ยวคนก็มาเชียร์กันเยอะแยะไปหมดหรอก
มันชอบพูดแบบเหมือน loser อะ
เออ
ถ้ามันโง่จริงๆมันไม่นั่งตรงนี้หรอก มันถ้ามันเป็นคนดีธรรมดาไม่ร้ายเลยมันไม่นั่งเก้าอี้สีแดงหรอก
เออ
อ่า
มันบอกว่าหลังชนฝาเหรอมึงก็หลังชนพเนียดงามึงยังแทงอยู่เลยเอาหลังชนพเนียดแล้วงาแทงแทงแทง
เห็นไหม
นี่นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มนะ
งวงก็ฟาดใหญ่
นี่ขนาดยังไม่นั่งเก้าอี้นะฮะ
เนี่ยแล้วจุดติดแล้วด้วย
นี่ดู ดู
ยังไม่ได้
จุดติดแล้วด้วย
มัน เนี่ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายคิวกล้องค่ะ
เขาจะสนุกสุดแล้วอ่ะเพราะเขาสองซีซั่นแล้วเขา
เออสนุกที่สุดแล้วอะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีความ เขาเรียกว่าความกดดันน่ะไม่ไม่ต้องแบกรับเยอะคือเหมือนมาบรายปกติทั่วไป
มีเพรสเออมีใช่
เราเรียกไปเรียกว่ามันไม่มีความกดดัน คนอย่างมันต้องใช้คำว่าไม่มีต้นทุน
อ่า
ต้นต้นทุนนี้ไม่ได้หมายถึงความสามารถนะความรู้
ไม่ลงแล้วทีนี้
ความรู้สึก
เอา
มันไม่ มันไม่มีต้นทุนของความรู้สึกว่าแบบ
เอาละ เอาละใครไปจุด
อีพวกนี้เขา
ช่วยดับให้ด้วย
เขาเนี่ยอย่างพวกเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าแบบเขาอยู่กันนานสองคนนี้ใช่ไหมนานที่สุดเขาจะมีต้นทุนของความผูกพันหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะๆแต่เนี้ยเขาไม่มีต้นทุนอะไรเลยเขาไม่รู้อะไรใดๆทั้งสิ้นเขาเขามาแบบ
เออ จ้า
ใจใจอ่ะ
เออ
แต่สิ่งที่น่ารักที่สุดของเขาคือ
อืม
เขาโคตรเลยเขาโคตรจะจริงใจเลย
เออมาแล้วมาแล้ว
อืม
นี่
เขาโคตรจริงใจจนจนเรารู้สึกแอบรู้สึกในรอบ All Star ก่อนมานั่งเก้าอี้ว่า
อืม
นึกในใจว่าถ้าฉันสามารถพูดอะไรได้กับคนในทีมที่จะมา สมมติอะสามารถเจอตัวจริงได้ จะบอกเลยว่า ถ้าอยากรู้สึกว่าแบบ อยู่กับพี่จริง ๆ อยู่กับพี่เลี้ยงจริง ๆ ที่คอยโอบอุ้มคอยกอด คอยรัก คอยเช็ดน้ำตาให้ ให้อยู่กับปอปองกูล
แน่
เป็นเป็นคนที่ตบหัวและลูบหลังเก่งมากอ่ะ
ไม่จริงไม่จริง
ด่ามา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ชมมาหนึ่ง
เหยาะไปหน่อยปุ๊บนึง
เอาหวานหวาน
โคตรโคตรดีใจเลยที่ที่เขาสลับเก้าอี้นะ
อ่า เออ
ซีซั่นที่ผ่านมาหูซ้ายหูขวาผมจะพังอ่ะ
ตอนนี้เป็นผมไง
กลาง
ตอนนี้เป็นพี่ก้องแทน
ตอนนี้เป็นผม
<laughs>
ตอนนี้
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ก้องละกันค่ะเทปแรกฝากนิดนึงละกันจากซีซั่นนี้เพราะว่าแบบเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ครับ
ตั้งแต่เทปแรกเลย
ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เรียกว่าผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกที่สุดแล้วโค้ชหนักใจที่สุดเครียดที่สุดเหนื่อยที่สุดสนุกที่สุด
อืม
ฮาที่สุดแต่ผมว่าคนดูสิ่งที่จะได้รับสิ่งเดียวคือความสนุกที่สุดเหมือนกันสำหรับซีซั่นนี้ครับ
ทางไหนคะปีนี้ดูทางไหนคะ
ครับ ทีวีครับ
ช่องไหนคะ
ช่องวันสามสิบเอ็ดไงครับพี่น้อง
เออ
คุณก็กดไว้คุณก็มีทุกบ้านอยู่แล้วอันนี้รีโมทก็
เออ
กดเสร็จแล้วก็โยนทิ้งไปเลย
อ่าไม่ต้องเปลี่ยนช่อง
ก็ดูหลายหลายเรื่องได้
เอ
ต่อเนื่องกันไป
อยาว
สิบเจ็ดกรกฎาคมหกโมงเย็นอยู่บ้านทุกคน
ๆค่ะ
เปิดช่องวัน
อืม
รับรองสนุกแน่นอน
ไม่ต้องไปไหนเลย
ครับ
เริ่มอ่าทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นนะคะ ทางช่องวันช่อง สามสิบเอ็ดนะคะ
สิบเอ็ด
ทุกวันอาทิตย์เริ่มต้นครั้งแรกเลย คุณจะอะไรมันไม่เด็ดพิเศษเท่ากับวันแรกครั้งแรกของรอบนี้นะคะ
เออ
All Star วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ เวลา หกโมงเย็นวันอาทิตย์ หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ